มาทุกคนต่อเลยนะ มา ง่ายมาก ตรงนี้ ห้ามพลาดเลยคือ ตรงนี้ นะ ต่อมาให้เราเลื่อน แล้วเราก็กดตรงนี้ นี่นะ แล้วเราให้กดตรงนี้ แบบนี้แล้วก็มาที่เดิม ยับ เนี่ยก็ได้แบบนี้เลย ไม่ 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 เมื่อกี้ตัดคลิปไปใช่ไหมทุกคน ขอโทษ อ่ะ มา บอกใหม่ ตรงนี้ตรงเดิม โอ๊ย กดตรงนี้ เมื่อกี้ตัดคลิปไปเปล่า ตรงเดิมนะ นี่ อ่ะ แล้วก็กดตรงนี้ใหม่ แล้วก็กากบาท แล้วก็มาที่ปุ่มเดิมอ่ะ แล้วก็กดเนี่ย เนี่ย เนี่ย แล้วก็บวกคูณอะไรอย่างเงี้ย ไม่รู้นะ ลืม มาแล้วต่อมาเราก็เปลี่ยนสี เปลี่ยนสีแบบนี้ ก็เป็นคุณยายแกรนนี่เลย เดี๋ยวเราจะไปทำละครสั้นนะ เฮ้ย ละครสั้นมันเกี่ยวกับเรื่องผีด้วยเหรอ มันเป็นหนังภาพยนตร์หรือเปล่า ถ้าจะสร้างแบบนั้น เอ๊ะ ตรงเราเหรอ ก็คือแบบ เลือกไปเรื่อยๆ เราไม่สามารถพิมพ์ได้อะ เนี่ยแบบนี้ก็ได้นะ นี่ เดี๋ยว ขอสโลว์ภาพหน่อย มีดอะมันต้องอยู่ส่วนตรงนี้ มา เดี๋ยว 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 หยุด หยุด มา ยังได้อยู่มั้ง นี่แน่ คลิปนี้ก็เท่านี้นี่แหละ บ๊ายบาย